ครับฝนก็ตกเพราะฝนครับ เสียงดัง ตอนนี้ผมกำลังต้มกาวร้อนให้มันแข็งโตครับ มันจะใช้งานได้บ่
ฝากกดติดตามช่องแบบของกร channel แหน่เด้อครับผม ขอบคุณครับ
ทดลองเบิ่งครับ ถ้ามันใช้ได้ก็ดีครับ ถ้าใช้บ่ได้ก็ถิ้ม การต้มครับ ต้มกาว ต้มกาวร้อน นี่ครับ หลังจากต้มมาแล้วครับ ผมจะมาลองใช้งานเบิ่งว่ามันจะใช้ได้บ่ครับ กาวที่มันแข็งแล้ว ถ้าใช้ได้ก็ดีครับ ถ้าใช้บ่ได้ก็ถิ้มครับ บ่มีหยัง ไหนๆ เฮาก็แข็ง มันแข็งแล้วครับ ถิ้มทนตั๋ว มันใช้บ่ได้ ผมก็บ่ได้การันตีว่ามันจะได้หรือบ่ได้ เพียงแต่ว่าผมก็ทดลองเบิ่งคือกันครับ เสียงรบกวนครับ ฝนตก แข็งครับ หลอดใช้บ่ได้ หลอดนี้น่าจะใช้ได้ครับ เดี๋ยวจะทำการไปเสียบติดไม้ลองเบิ่งครับว่ามันจะติดบ่ หลอดนี้ใช้ได้ครับ ยังใช้ได้ครับ คือหลอดใดถ้ามันแข็งตัวนานนี่มันจะใช้บ่ได้ครับ ถ้ามันบ่แข็งตัวนานนี่คือใช้ได้ครับ สำหรับการฟื้นฟูกาวร้อนที่มันแข็งตัวครับ คือหลอดนี่มันบ่แข็งนานครับ มันเลยใช้ได้ ใช้ได้เป็นปกติครับ สำหรับการฟื้นฟูกาวร้อนครับ หัวมันตันนะครับ เดี๋ยวผมเอาหัวมันออกก่อนครับ เดี๋ยวจะลองหลอดนี้ครับ ว่ามันจะใช้ได้บ่ครับ หลังจากที่ต้มมาแล้วครับ ครับ พอได้อยู่ครับนี่ แต่ว่าถ้าจะต้มกาวร้อน ก็ถ้ามันแข็งตัวนานคือมันบ่ได้ครับ ถ้ามันแข็งตัวบ่นานนี่ก็คือจั่งพอใช้ได้ครับ สำหรับการฟื้นฟูกาวร้อน คือหลอดนี้ก็พอได้ครับ ยังพอใช้ได้ ดีกว่าถิ่มไปซื่อๆ ครับ ถ้าพี่น้องมีกาวร้อนที่แข็งตัว ก็คือเอาไปต้มใส่หม้อครับ น้ำร้อนเดือดๆ คือพอใช้ได้ครับ ผมบ่การันตีว่าได้เบิดซุหลอดครับ ได้เฉพาะกาวร้อนที่มันแข็งตัวบ่นานครับ ถ้าหลอดใดมันแข็งตัวนานก็คือใช้บ่ได้ครับ ครับ พอใช้ได้ครับ บ่ถึงขั้นแบบดีแบบคือใหม่ๆ นะครับ แต่ว่าใช้ได้คือกันครับ ดีกว่าถิ่มซื่อๆ ครับ กาวมันเหลือหน่อยครับ มันเลยบ่อยากออก วิธีเก็บรักษากาวที่เราเปิดแล้ว ก็คือเอาไว้ในตู้เย็นครับ ดีที่สุด ถ้าบ่จั่งซั้นนี่คือแข็งครับ นี่ครับ คือผมต้มไปห้าหลอดครับ สามหลอดนี่ใช้บ่ได้ครับ มันแข็งแฮงครับ มันแข็งแฮงเลยใช้บ่ได้ แต่ว่าถ้าหลอดใดมันบ่แข็งแฮงนี่คือยังพอใช้ได้ครับ สำหรับการฟื้นฟูกาวร้อน ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับ ถ้าพี่น้องมีกาวร้อนอยู่บ้านแข็งตัวให้พี่น้องต้มใส่หม้อแบบผมนี่เด้อครับ แล้วก็สิกลับมาใช้ได้อีกคือเก่าครับ สำหรับการฟื้นฟูกาวร้อนในวันนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและกดติดตามครับ คลิปหน้าผมจะหาเรื่องราวสาระดีๆ มาฝากพี่น้องอีกต่อไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ